เอยโยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับจอห์นที่คนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้กำลังแหกคุกจาก Mad City นะครับโอ้ยกลับกันมาอีกแล้วฮะ คลิปนี้คาดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Mad City แล้วนะครับ แล้วก็น่าเจอกันอีกทีตอนที่มีอีเวนต์อะไรใหม่ๆ นั่นเองนะฮะ หรือใครอยากจะให้ทำหัวข้อไหนก็บอกกันได้นะครับ โอเคสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูเรื่องราวแปลกๆ แล้วก็เรื่องราวลี้ลับนะฮะใน Mad City ภาค 2 กันนะครับ มีทั้งหมด 8 เรื่องด้วยกันที่ผมหามาได้ในตอนนี้นะ มีทั้งไอเทมลับแล้วก็เรื่องแปลกๆ เรื่องลับๆด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวแรกกันเลยดีกว่าครับผม จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะสำหรับเรื่องราวที่หนึ่งนะครับ เราจะไปสอนวิธีการเอา jetpack กันครับ สมัยก่อนในวิธีการเอา jetpack ผมจำไม่ผิดเนี่ย เหมือนจะต้องไปเอาที่สนามบิน แต่อันนี้ก็ไปที่สนามบินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีเนี่ยจะแตกต่างจากภาคแรกเยอะพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกเราต้องไปที่สนามบินกันก่อนไป let's go ตอนนี้ผมถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วฮะ เหมือนเดิมนะครับ เราทำเหมือนเดิม ใครที่ดูคลิปที่แล้วมาแล้วนะ วิธีการขึ้นเครื่องบินนะครับปล้นเครื่องบินนะครับ อย่างแรกเราต้องปล้นเครื่องบินก่อนนะ เหมือนเดิมฮะ ขึ้นรถคันนี้ แล้วเราก็ขึ้นเลยฮะ โอ้ยขึ้นแบบใหม่ครับผม <laughs> กูเลยยังชอบเหมือนเดิม ติด C4 นะครับ โอเค เรียบร้อยฮะ ติดระเบิดเรียบร้อยก็เหมือนเดิมก็ผมรอเครื่องบินระเบิดลงสู่ทะเล น่าสงสารเครื่องบินลำนี้จริงๆนะฮะ ขึ้นทุกทีและระเบิดทุกทีเลย <laughs> โอเค ขอนอนสำหรับการปล้นเครื่องบินอันนี้นะครับ ก็เราจะไปเอาปืนเลเซอร์นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ตอนแรกกูพูดว่า jetpack หรือเปล่าวะ น่าจะพูดผิดนะท่านผู้ชมขออภัยกันด้วย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นเทคให้นะครับ มันคือเอาปืนเลเซอร์นะครับ หลายคนคงถามว่าเฮ้ยพี่แล้วปืนเลเซอร์นี่มันดียังไง ก็สำหรับผมมันเป็นปืนที่ damage แรงมากนะ 25 เลยมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะสำหรับ damage ของปืนนี้ ยิงแบบคนประมาณ 4 นัดก็คือเดี้ยงนะครับ ตายโหงเลยถ้าไม่มีเกราะ โอเค ตอนนี้เครื่องบินพังเรียบร้อยฮะ ไป เหมือนเดิมกันทุกคน เปิดฝากระโปรงไปนะครับ แล้วก็มุดลงไปเลย เหมือนเดิมระวังเลเซอร์กันด้วย แล้วก็มองหารหัสฮะ รหัสครั้งนี้คือ 6658 นี่นะฮะ มันจะมีตู้อย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตู้นี้กัน เราต้องไปเปิดรหัสก่อน มา 6658 ปาบนะครับ เสร็จสิ้นนะฮะ แล้วเราก็ไปที่ตู้นะครับล็อกเกอร์เมื่อกี้นะครับ มันจะมีการ์ดเขียวโผล่ให้เรามา นั่นเอง นี่ฮะ ตรงนี้เลยนะครับ กดอีกครั้งปั๊บ เราก็จะได้การ์ดสีเขียวมาแล้วนะครับ แค่นี้เอง ส่วนใครอยากจะปล้นก็ปล้นได้นะครับส่วนตัวผมไม่ปล้นละกัน เราก็เปิดประตูตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ไป let's go และสถานที่ที่เราจะไปได้ก็คือ Area 51 นั่นเองนะครับ ซึ่งน่าจะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้นะฮะ ไป let's go กัน โอเค ตอนนี้ผมเดินทางมาที่ Area 51 แล้วท่านผู้ชม ก็สถานที่ที่จะอยู่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ดูจากแผนที่ได้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เอเลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับ ไป เปิดเข้าไปเลยนะฮะ และก็ให้มุ่งหน้าไปตรงนี้นะครับเห็นไหมด้านล่างอะนะครับเดี๋ยวขอเอา ยานอวกาศของผมดีกว่าโอเคนะครับเราก็ขี่ลงมาตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่นะครับมันก็จะมีประตูให้เราปลดล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะลงไปเลยนะครับสถานที่นี้เป็นสถานที่ลึกลับนะครับ Area 51 นั่นเองต้องใช้การ์ดเขียวเข้าเท่านั้นนะครับเปิดประตูไปเรียบร้อยฮะ และเราก็จะเจอกับร้านขายไก่ในตำนานที่มีปืนเลเซอร์เราเอาอยู่นะครับปืนเลเซอร์อันนี้สมัยก่อนเราต้องไปเอาที่ร้านขายไก่เนาะอ๋อมันต้องใช้การ์ดเขียวด้วยโอเคเอาการ์ดเขียวมาแลกโอเคได้แล้วฮะนี่คือปืนเลเซอร์ครับผม20 นัด damage บอกเลยว่าโคตรแรง ดอกละ25 กว่าๆนะท่านผู้ชมนะโดน 5-6 นัดก็คือเดี้ยงเลยโอเคเสร็จสิ้นไปฮะสำหรับความลับแรกนะครับต่อไปความลับที่2คือเราจะไปเอา jetpack กันฮะ jetpack หรือหลายคนจะเรียกว่าไอพ่นก็ได้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยปล้นง่ายขึ้นนะฮะปล้นที่นู่นที่นี่แล้วก็สู้กับพวกฮีโร่และตำรวจง่ายขึ้นนั่นเองวิธีการเอานะครับก็ให้เราไปที่คาสิโนเลยครับผมไป let's go อีกหนึ่งความลับสำหรับคาสิโนนะท่านผู้ชมนะถ้าหากว่าเรามาหมุนกงล้อนี้นะครับเราจะได้ของรางวัลด้วยนะครับซึ่งของรางวัลมีเยอะเลยหนึ่งในนั้นมันจะมีรถด้วยนะครับ1คันแต่มีโอกาสออกแค่ 1% นะครับ1วันมาหมุนได้1รอบโอเคผมขอหมุนดูนะครับวันนี้ยังไม่หมุนเลยมาดูว่าเราจะได้ของอะไรนะฮะอยากได้รถมากเลยอะได้ข่าวว่ารถมันเท่มากเลยนะครับผมไปเห็นมาละโอ้โหเฉียดนิดเดียวฮะเกือบได้รถนะครับได้เงินมา 200,000 งั้นเดี๋ยวเราเข้าไป เอาการ์ดกันเลยครับผมการ์ดนี้จะเป็นการ์ดสีแดงนะครับมาอย่างแรกก็เหมือนเดิมแฮกคอมก่อนเข้าไปในประตูเดินลงมานะครับตรงนี้ชิวๆเลยสบายๆ ถือปืนไว้ก็ดีนะฮะแต่ถึง จ <laughs> ริงๆไม่มีใครหรอก ตรงนี้ก็เหมือนเดิมหลบเลเซอร์นะครับปลดนี่นะครับแบบเร็วๆนะครับต้องเร็ว ถ้าไม่เร็วแล้วก็เดี๋ยวพลาดแน่นอน โอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เข้ามาในประตูตรงนี้นะครับหลบเลเซอร์นะครับให้ดีก็คานไปเลยนะฮะคานก็จะง่ายสุดนะครับ <laughs> อาจจะช้าหน่อยให้เราสังเกตห้องที่มันมีไฟกระพริบนะครับ นี่ไงเห็นไหมมันจะมีห้องห้องหนึ่งนะครับมันจะสุ่มนะถ้ามีไฟกระพริบสีเขียวสีแดงนะครับซึ่งแปลว่าห้องนั้นเนี่ยมีการ์ดให้เราไปเอาอยู่นะท่านผู้ชมโอเคมาเอาเลยละกันนะครับ ยิงไปเลยนะครับเปิดนะครับเราต้องตีด้วยตีโอเคเปิดแล้วนะฮะนี่เลยแล้วเราก็หมุนสล็อต1ครั้งนะครับ โอเคได้การ์ดแล้วนะครับเราก็ดึงการ์ดออกมาปาบเรียบร้อยฮะเสร็จแล้วครับผมหลังจากนั้นก็ออกจากที่นี่ได้เลยหลังจากออกมาเสร็จแล้วนะครับให้เรามุ่งหน้าไปที่สตูดิโอของเจ้าของเกมนี้นะฮะโอเคสำหรับตึกของเจ้าของเกมนะครับก็จะอยู่ใกล้กับสะพานแดงตรงนี้นะก็คือตึกนี้เลยนะครับอ่ะไปลงจอดครับผมลงจอดหลังจากนั้นวิ่งเข้าไปในสตูดิโอเลยครับผมแล้วก็ รอลิฟต์นะครับลิฟต์เปิดโอเคขึ้นมาแล้วนะครับให้เรามาที่โซฟาตรงนี้นะฮะมันจะมีที่ให้เราใส่การ์ดอยู่นะครับเอาการ์ดแดงออกมานะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับแล้วเราก็จะถูก ลงลิฟต์มาด้านล่างตรงนี้นะครับ และเราก็จะได้กับ jetpack นั่นเองนะฮะอันนี้เลยนะครับ ง่ายนิดเดียวเอาการ์ดมาแลกเหมือนเดิมใช่ไหมโอเค เรียบร้อยปั๊บนะครับได้แล้วนะฮะเราก็จะใช้ jetpack ได้แล้วนะครับนี่สบายสบายเราจะได้1อาวุธกับ1 item ที่โกงที่สุดในเกมนะฮะนี่เลยครับผมมันก็จะ combo กันนะฮะแล้วก็ยิง ปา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 อย่างนี้เลยนะครับมันจะทำให้เราปล้นง่ายขึ้นและก็เอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นนะท่านผู้ชมนะนี่แหละฮะคือ2 item ที่ควรจะมีนะครับต่อไปเราไปดูนะครับสิ่งลี้ลับในเกมนี้กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยคือห้องคุกกี้นั่นเองตอนภาคแรกก็มีนะครับสำหรับห้องคุกกี้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับไปอยู่ที่โลโก้ของ Mad City แทนนะครับเห็นไหมตรงนั้นนะฮะจะมีคำว่า Mad City อยู่นะครับให้เรามุ่งหน้าไปเลย พอมาถึงนะครับเดี๋ยวขอจอดฮอแถวๆนี้ขอจอดUFOแถวๆนี้ก่อนให้เรามุ่งหน้ามาที่ตัว C ตรงนี้นะฮะนี่ฮะเจอแล้วเจอแล้วนะครับรูนี้รูนี้นะครับเราก็คานเข้าไปเลยนะฮะ คานไปคานไปนะครับคานลงไปคานลงไปแล้วก็วิ่งไปฮะเหมือนจะเห็นแล้วนี่ครับผมห้องคุกกี้ ซึ่งจะมีตัวละครแอดมินนะครับยืนให้เราคุยอยู่นะฮะแค่นี้เองนะครับนี่คือความลับของที่นี่หนึ่งอันนะครับก็ยิงไปก็ไม่เกิดผลอะไรฮะเป็นห้องคุกกี้โชว์แสดงเฉยๆนะครับ <laughs> นี่แหละคือหนึ่งในความลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคต่อไปเราจะพาไปดูนะครับรูปภาพ Among Us กันนะฮะ <laughs> Easter egg อันหนึ่งคือรูปภาพ Among Us ครับผมเราจะไป ที่หอคอยสีแดงนะครับเดี๋ยวขอเปิดแผนที่ก่อนหอคอยสีแดงก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เลยนะครับให้เราจอดเรือตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยเจอแล้วครับผมกับรูป Among Us นี่เลยเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าไอ้แท่นนี้มันเป็นสีแดงเป็น Among Us ตัวใหญ่ <laughs> รูปภาพ Among Us โคตรเท่โอเคนี่แหละฮะคือหนึ่ง Easter egg ง่ายๆต่อไปเราจะพาไปดูเรือผีสิงกันครับใครยังจำเรือผีสิงตอนภาคแรกได้บ้างฮะที่เราไปเอาพลังสีเขียวๆนะครับตอนนี้นะฮะเรือลำนั้นยังอยู่นะครับแต่มันอับปางอยู่แถวสวนสนุกแถวๆนี้ฮะเดี๋ยวผมจะหาแป๊บหนึ่งนะครับจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่แถวๆทะเลตรงนี้แหละฮะเดี๋ยวเราจะดำน้ำลงไปดูกันเอ้ยทุกคนเหมือนผมจะเห็นลางๆแล้วฮะนั่นเห็นไหมเจอแล้วฮะกับเรือผีสิงในตำนานนะครับโอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคผมดำน้ำลงไปเลยฮะนี่เรือยังเป็นลำเดิมเลยนะครับแต่ว่ามาอับปางตรงนี้ซะแล้วนะฮะ <laughs> มันยังมาอยู่เว้ยนะครับพอเราเข้าไปก็มีแสงไฟระยิบระยับเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้านในไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรแล้วนะฮะเป็นเรืออับปางโง่ๆลำหนึ่งนะครับเรือผีสิงอันนี้ ก็ประมาณนี้แหละฮะ นี่เลยนะครับโอ้ยังอยู่นะเนี่ยสุดยอดเนี่ยนะครับที่ขับลงที่ขับเรืออะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยโอเค นี่แหละฮะคือเรือผีสิงนั่นเอง ต่อไปเราไปดู หลุมศพกันบ้างนะครับ จะมีหลุมศพไว้อะไรคนคนหนึ่งอยู่ในเกมนี้ด้วยนะฮะ ตอนแรกเลยให้เรามุ่งหน้าไปที่น้ำตกนะครับ เดี๋ยวหาน้ำตกก่อน น่าจะอยู่ฝั่งนู้นเลย เราจะเห็นว่ามีน้ำตกที่ออกมาจากคล้ายๆเขื่อนเนาะ ก็ให้ไปตรงนั้นนะครับ เขาบอกว่าหลุมศพอันนี้เนี่ยนะครับ เหมือนไว้อะไรใครบางคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าภาคแรกเนี่ยมีหรือเปล่านะครับ แต่คาดว่าน่าจะไม่มีนะ ผมจำไม่ผิด ซึ่งให้เราพอถึงน้ำตกตรงนี้ให้เราดำน้ำลงไปนะครับ ดำน้ำลงไปเลยนะฮะ โอเคเหมือนใช่ฮะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีรูให้เรามุดเข้าไปอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไป แล้วก็เข้ามาแล้วฮะตอนนี้นะครับ มุดเข้ามาแล้ว เดี๋ยวมาดูนี่ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่นะครับ อยู่ๆเราก็มาโผล่ที่นี่นะฮะ นี่นะครับจะมีหลุมศพอยู่นะครับ RIP โจอี้นะฮะหรือว่าโจ ก็ผมเคยได้ยินข่าวมาว่านะครับที่ Mad City ไม่อัปเดตประมาณปีครึ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่าเจ้าของคนเขียนสคริปต์เนี่ยเขาเสียชีวิตนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาไว้อะไรให้คนนั้นหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เรื่องแต่งยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ อันนี้ไม่ทราบจริงนะครับ ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับว่ามันเป็นหลุมศพของใครหรือเป็นหลุมศพของอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือหลุมศพนะครับที่ถูกซ่อนไว้ในนี้นะครับ ก็จะมีดอกไม้เต็มเลยแล้วก็เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะฮะแหม่โคตรเฟี้ยวจริง Easter egg ต่อไปนะครับ อยู่ที่ร้านเพชรนะฮะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวขอเข้าร้านเพชรกันก่อน โอเค เข้ามาร้านเพชรเสร็จแล้วนะครับ ก็ Easter egg เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่เราไปแก้ปริศนา ด้านในนี้นะครับเนี่ยด้านในนี้เดี๋ยวขอเอาหัวไปใส่ก่อนโอเคครับตอนนี้ผมใส่ครบทั้ง4หัวแล้วฮะแล้วก็เปิดเข้าไปนะครับอ่ะมาตรงนี้กันนะครับ Easter egg นะครับมันจะอยู่ตรงด้านล่างนี้แหละฮะไปนะครับตรงนี้ก้มไปนะฮะตรงนี้ก็กระโดดได้นะครับโอเคเหมือนเดิมฮะเรามาเปิดสวิตช์อันนี้กันนะครับนี่เลยนะฮะขึ้นตรงนี้นะครับจริงๆเราต้องเลี้ยวซ้ายเนาะแต่ว่า Easter egg จะอยู่ทางขวานะครับจะมีประตูขวาอยู่นะครับให้เราขึ้นไปนะฮะ โอเครอก่อนรอไฟหายก่อนโอเคไฟหายแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะฮะนี่มันจะมีประตูตรงนี้อยู่นะครับเดินเข้าไปนะครับเข้าไปได้เลยนะฮะนี่นะฮะ Easter egg จะมีหมวกของลูฟี่อยู่ฮะท่านผู้ชมตรงนี้จะมีคำอธิบายด้วยนะครับว่าเฮ้ยทุกคนช่วย add account ทวิตอันนี้ไปหน่อยและไปบอกเขาให้หยุดดูวันพีซสักทีนะฮะ <laughs> เป็น Easter egg ฮาๆหนึ่งอันนะครับดีนะมีหมวกลูฟี่อยู่ด้วย <laughs> โคตรฮานะครับก็ใครอยากจะไปเตือนนะครับว่าให้หยุดดูวันพีซนะฮะคนนี้ก็ add ไปได้นะครับในทวิตเตอร์นั่นเอง นี่นะฮะคือ Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับโอเคส่วนต่อไปจะเป็น Easter egg สุดท้ายนะครับที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้นั่นก็คือตุ๊กตาของเหล่าแอดมินนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีกี่ตัวนะครับอย่างแรกฮะจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะฮะ เครื่องบิน6ล้าน M นี่นะครับก็จะมีตุ๊กตาแอดมินอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตุ๊กตาแอดมินที่เฝ้าห้องคุกกี้อยู่นะนี่นะครับเป็นหมีแพนด้าตัวต่อไปนะครับก็อยู่ที่ร้านเพชรตรงนี้นะฮะนี่เลยนะครับเป็นตุ๊กตาแอดมินอีกตัวหนึ่งนะฮะใส่โดมินัสด้วยนะครับว้าวโคตรเท่ ตัวต่อไปฮะอยู่บนยอดตึกของคาสิโนนะครับนี่เลยนะฮะหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับฮ่าโคตรเท่ <laughs> อีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ที่น้ำพุตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะเห็นไหมนะครับ นี่นเป็นเจ้าของเกมเลยมั้ยเนี่ยน่าใช่นะครับ ตัวเจ้าของเกมนี่นะฮะและก็ตรงสนามบินอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีตุ๊กตาเหมือนกันนะฮะตรงนี้นะครับ นี่เลยนะฮะอยู่ภายในสนามบินเลยนะครับ นี่นะฮะว้าวมีดาบด้วยนะครับ ดาบขึ้นไฟ แล้วก็ตุ๊กตาตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยนะครับ ก็จะอยู่ด้านบนนี้นะฮะคล้ายๆนินจานะครับ นี่โคตรเท่ แกะประมาณนี้ฮะสำหรับ Easter egg ในเกมนี้ตอนนี้นะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับ Mad City คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป